สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน วันนี้มาอีกหนึ่งตัวนะครับกับ ทาฟดีเทค 8000i ตัวนี้ออกมาใหม่ๆนี่ 60,000 นะครับ 60,000 กว่าๆถือว่าเป็นรุ่นที่คุณภาพที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้นานๆจะแกะทีนึงนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีใครกล้าแกะนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะขายยากนะครับ แต่ตัวเนี้ย ผมแกะนะครับ แกะเอามาให้ดูกันเลยว่าด้านในเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ ทาฟดีเทค นะครับ 8000i อะไรส่วนมากก็คือจะไม่มีเบอร์นะครับ เขาจะลบเบอร์ออกนะครับผมดูได้ ส่วนมากเครื่องแบบนี้ก็จะส่งศูนย์อย่างเดียวนะครับ service ช่างข้างนอก น้อยมากนะครับ ที่จะทำได้นะครับ ต้องเจ๋งจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าเบอร์อะไรทุกเบอร์ ถูกลบไปหมดเลยนะครับผม ทาร์ปนะครับ เป็นของเขาโดยตรง อันนี้เอามาให้ดูนะครับ ส่วนจุดไหนที่สำคัญอย่างภาค switching เนี่ยเดี๋ยว ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันจะแกะ อ๋อ มันต้องแกะอีก2ชั้นนะครับ ผมขอไม่แกะแล้วกันนะครับ switching ไม่แกะ แล้วขอให้ดูตรงนี้พอละ เพราะภาคจ่ายไฟนี่อันตรายนะครับ เดี๋ยวไปโดนอะไร เดี๋ยวมีปัญหามาอีกนะครับผม ก็คือ ไอ้ตัวไหนสำคัญเนี่ยเขาจะล็อกไว้เห็นไหมเขาจะ ไม่ให้ยุ่งนะครับแกะเป่าหุ่นก็เป่าข้างนอก แต่ตัวเนี้ย ไม่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แต่ว่า มันยังสามารถทำความสะอาดได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้สังเกตว่าถ้าเกิดว่ามัน ถูกเกาะนานๆเนี่ย มันจะแข็งแล้วมันจะทำความสะอาดยากนะครับ ที่จริงอ่ะ ถ้าเรารู้ว่าของเราใช้เองไม่มีปัญหาแล้วก็แกะทำความสะอาดทุกปีก็ได้นะครับ อย่างน้อยปีละครั้งอ่ะ แต่ถ้ารับงานหนักจริงๆจนไม่มีเวลาก็คือ มันต้องมีแหละครับ ช่วงฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนที่ไม่ค่อยจะมีงานออกมาแกะส่วนมาก ไม่ค่อยแกะกัน เพราะว่า กลัวสติ๊กเกอร์ขาดบ้างอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้สภาพ ถือว่าซีดละนะครับ ใช้งานมาหนักพอสมควร 8000i ด้านหลังเขาจะเป็นเบเกอร์นะครับ ส่วนปลั๊กเขาจะเป็นปลั๊กมาตรฐานนะครับ ให้เสียบเป็นเซฟคอนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าระบบเนี่ยจะดีกว่าทุกรุ่นนะครับ จากที่ผม เคยดูทาร์ปมานะครับ เพราะอะไรครับ เห็นไหมครับ อันดับแรก ชาต้า เอา ที่สำคัญที่ว่าตัวนี้ครับ สามารถเลือกขับได้นะครับ 4 โอห์มหรือ 2 โอห์ม นี่คือมาตรฐานนะครับ มาตรฐานของเครื่องเสียงกลางแจ้งเลยก็ว่าได้นะครับ 4 โอห์ม 8 โอห์ม 2 โอห์ม ไม่ใช่เหมือน power ทั่วไปนะครับ ที่บอกเจ้าของบอกว่าขับได้เลยข้างละ 4 นะฮะที่ 2 โอห์ม คืออะไรไม่รู้ครับ ขับได้หมด ขับได้หมด แต่ทาร์ปนะครับ สังเกตได้ว่ารุ่น 9004 เล่นที่ 4 โอห์ม รุ่น 9002 เล่นที่ 2 โอห์ม นี่คือเฉพาะนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา ถ้าหนึ่งแท่นนะจะเล่นทั้ง 4 โอห์มและ 2 โอห์ม มันต้องมีแบบนี้ครับ นี่คือมาตรฐาน เสียงมันจะออกมาอิ่มและเต็มนะครับ อยู่ที่การ dip switch หรือปรับ สวิตช์ LZ ตัวนี้นะครับ คือ load impedance นะครับ normal ถูกไหมMade in Thailand นะครับผม อะไรของเขาก็จะเป็นเกรดคุณภาพทั้งหมดเลยนะครับ ดูนี่ การทำงานของเขาก็คือจะเหมือนระบบคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดู เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องกันนะครับ ผมว่าเขามีการทำงานยังไงบ้างนะครับ ต่อปลั๊กเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ หลังจากเปิดสวิตช์ พัดลมทำงานเครื่อง ระบบจะเช็คทุกจุดนะครับ ว่าพร้อมทำงานหรือเปล่านะครับ ถึงจะปล่อยเครื่องทำงานได้นะครับผมตัวนี้ ไม่มีอะไรติดค้างนะครับ ไม่มีโปรเทค บอกเลยนะครับว่าพัดลมเขาเงียบมาก และระบายความร้อนได้ดีที่สุดด้วย นะครับ สังเกตไหมครับ พัดลมเขาเป็น3 step นะครับทำงานตามอุณหภูมิความร้อน แต่ถ้า step 3มันคือแรงแรงมากนะครับ บางคนบอกว่าออกงานกลางแจ้งมันก็แรงสิครับ ยกตัวอย่างเช่นไปใช้งานโรงแรมตอบโจทย์นะครับ คืออุณหภูมิไม่ถึงความร้อนไม่ถึงยังไงก็ทำงานแค่ step 1แต่มีครับผมเคยเอาไปลองกลางแจ้ง งานกีฬาสีซึ่งมันร้อนนะครับ นั่นคือทำงาน step 3คือแรงเหมือนดัง ก็ยอมรับว่าดังครับ แต่ไม่ดังถึงกับยี่ห้อแบรนด์หนึ่งที่ว่าฟู่อะไรแรงๆประมาณนั้นนะแต่ตัวนี้คือดังแต่ดังในระดับของเขานะครับ เนี่ยครับพัดลมเขาเงียบมาก โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามการฝากช่องด้วยนะครับ p.kaudio นะ PK.Audio1989 หรือ ติดต่อมาที่กิติพงษ์ถาน้อยนะครับ Facebook 0884078974 เบอร์โทรนะครับผม add ไลน์ ID มาสอบถามได้นะครับ มีสินค้ามือสอง ขายทุกอย่างทุกยี่ห้อนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับปิดการทำงาน เห็นไหมครับเขาเช็คทุกจุดนะครับก่อน จะปิดเครื่องเห็นไหมครับโอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ ทาฟดีเทค 8000i นะครับก็ได้ดูด้านในกันไปแล้วนะครับและการทำงานของมัน นะครับสวัสดีครับ